All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Ask you who.
อ่าสวัสดีครับ พบกันเช่นเคยอีกแล้วนะครับผมกับผมต้อวิสารออโต้คาร์เป็นหนึ่งเรื่องรถยนต์ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มาคันหนึ่งอยากให้แฟนเพจเนี่ยดูกัน ผมบอกเลยคันนี้เป็นโตโยต้านะผม REVO สองจุดสี่ E Plus PRERUNNER โคตรหล่อการขับขี่เนี่ยโคตรเฟี้ยวเลย ผมบอกให้ระบบภายในไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง ช่วงล่างเนี่ยเป็นแบบ Dynamic Control ให้ความนิ่มนวลเนี่ย เดี๋ยวไปลองดูกันดีกว่าว่ามีอะไรใหม่มั่งแต่สำหรับคันนี้ผมบอกก่อนว่าเดี๋ยวกอกันไปกอภาพกันไปก่อน อ่า TOYOTA REVO เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยผลิตเนี่ยที่เข้ามาเมืองไทยในปี สองพันสิบห้า สำหรับคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าปรับเปลี่ยนโฉม Minor Change แล้ว เมื่อช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน เป็นไงเฟี้ยววะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้าง ไปดูกันปะ สำหรับการปรับเปลี่ยนโฉม Minor Change นะกระจังหน้าเนี่ยจะปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ข้างหน้าเนี่ยจะมีรูระบายอากาศกระจังหน้าจะเป็นแบบรวงผึ้งมีโครเมียมอ่าล้อมรอบเพื่อให้ความดุดันและความแข็งแกร่งความทนทานเนี่ยผมบอกเลยว่าทางโตโยต้าเนี่ย อ่าไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนะเขาการันตีมาแล้วว่า TOYOTA REVO เนี่ยมีความแกร่งมีความทน และที่สำคัญมีความโฉบเฉี่ยวบึกบึนนะครับผมเฮ้ยโหไฟโคตรเฟี้ยวเลยผมโคตรชอบเลยนี่ไฟไฟเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แอล อี ดี มี Daytime Running Light ด้วยโอ้โหโคตรหล่อเลยโอ้โหตรงนี้มีมีทุกรุ่นนะสำหรับ TOYOTA REVO จะมีโลโก้ Hilux อยู่ตรงนี้ทุกรุ่น ก็คือให้ให้ความแบบดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะผมบอกงี้ดีกว่าไฟตัดหมอกเนี่ยปรับเปลี่ยนใหม่นะครับมีคิ้วโครเมียมแล้วก็แต่งลวดลายเนี่ยให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเฮ้ยให้แม็กอัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วมาด้วย แล้วก็โอ้โหรัดยาง Bridgestone มาให้นะ ปี สิบแปด ดอกยางเนี่ยผมบอกเลยว่ายังแน่น ๆ อยู่เลยโอ้โหมีแถมนี่มาให้ด้วย ชุดแต่งคิ้วซุ้มล้อ ผมว่างามอะหล่ออะ อ่าสำหรับกระจกมองข้างนะครับผมกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียม ต้องบอกเลยว่าปรับไฟฟ้าก็จะมีไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี ด้านข้างถัดลงมาเนี่ยเป็น Hilux นะครับ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมสำหรับคันนี้จะเป็น E p l a n e r นะผม TOYOTA REVO E p l a n e r สองจุดสี่ แบบแคปเปิดได้อ่าจะเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับผม อ่าสำหรับตัวถังเจ้า Toyota REVO เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวถังแบบ จี โอ เอ นะผมเป็นตัวถังโครงสร้างนิรภัยเพื่อซับแรงกระแทกนะผมเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะทำให้ผู้โดยสารเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอ่าเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันเลยครับผมว่ามีอะไรบ้าง อ่าสำหรับด้านท้ายนะผมมีอะไรบ้างนะผมนี่เลยครับผมเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะของ Toyota แล้วก็ไฮลักซ์มีสัญลักษณ์บ่งบอกว่าเป็นตัว E นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota ปกติอยู่แล้วไฟเบรกดวงที่สามอันนี้ชอบอยู่นะครับผมหล่อมากก็คือเป็นไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะครับมือเปิดจะเป็นแบบโครเมียม แล้ว E Plus เนี่ยครับผมต้องบอกเลยว่านี่เลยครับมีกล้องมองหลังด้วย แล้วก็ระบบความปลอดภัยนี่มีที่มีมาให้นะที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือนี่เลยครับอ่าเป็นรถมือสองจริงแต่ว่ายางอะไหล่ก็มีมาให้นะครับผมโคตรหล่อเลยผมบอกให้นี่มีของแถมให้จากทางโตโยต้าอันนี้เป็นอ่าชุดแต่งปลายท่อโครเมียมเป็นชุดแต่งเสริมนะผมเป็นอุปกรณ์แต่งเสริมจากโตโยต้าก็มีมาให้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูด้านในกันว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกันไปอ่ะตอนนี้เราเข้ามานั่งกันอยู่ภายในนะสำหรับภายในเนี่ยก็ตกแต่งโทนสีดำหน้าจอระบบสัมผัสเนี่ยขนาดเจ็ดนิ้วก็ให้มานะครับผมเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ได้นะครับผมนี่เลยอ่าที่เก็บของหรือที่เก็บความเย็นก็มีมาให้นะครับผมระบบแอร์ก็จะเป็นระบบอนาล็อกอยู่ตัวนี้จะยังไม่เป็นระบบออโต้นะครับผมแล้วก็นี่เลยครับผมอ่ามีระบบตัดแสงมีปุ่มไล่ฝ้าด้านหลังมาให้ด้วยนะครับผมสำหรับเจ้า TOYOTA REVO พวงมาลัยนะผมจะเป็นแบบ multifunction แบบสามก้านนะครับผมจะมีด้านขวาเนี่ยจะเป็นแบบ display สามารถปรับ เปลี่ยนนะครับผมตั้งค่าเนี่ยที่หน้าปัดเรือนไมล์แบบ เอ็ม ไอ ดี ได้เลยนะครับผมด้านซ้ายเนี่ยจะปรับเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์หรือจะใช้ในโหมดคำสั่งเสียงก็ได้นะครับผมอ่าส่วนเกียร์เนี่ยคันนี้จะเป็นแบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดและที่สำคัญที่ผมชอบมากเลยเนี่ยมีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้ด้วยนะครับผมปุ่ม Eco Mode เนี่ยก็ช่วยลดอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน อ่าแล้วก็ปุ่ม Power Mode เนี่ยก็ช่วยอัตราการเร่งนะครับผมก็อยู่ที่ผู้ขับขี่ว่าอยากจะใช้โหมดไหนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมอัตราเร่งจะแรงจริงอย่างที่พูดไหมไปดูกันไป อันนี้ก็คือเป็นโหมดธรรมดามันก็จะกินน้ำมัน ต่างจากโหมด Eco Mode ก็ อัตราเร่งรอบก็มาดีนะ ด้านหลังนั่งเลยไงกระด้างไหม
ไม่นะ
อ่ะแล้วเราลองปรับเป็น power mode บ้าง
มันปรับตรงไอ้นี่ได้เลย
อะไรนะใช่มันปรับที่นี่ได้เลย อ่ะตอนนี้ก็ปรับมาเป็น power mode นะเดี๋ยวเราลองดูอัตราเร่งของ power mode ก็ถือรอบรอบมาไวอยู่นะ เครื่อง สองจุดสี่ ม้าร้อยห้าสิบตัว
คึกเลยดิ
ก็ได้อยู่นะ แต่ที่ชอบไฟ daytime อะไรนะ มันแบบ
สวยอ่ะ
เออ มันสว่างอ่ะ เลยข้างหน้า public control มันก็จะให้ความนิ่มนวลแบบไงแบบไหนอะแบบ
ตอนลงจากล้อตอนลงหลุม
ในพื้นผิวประเทศไทยอ่ะ พื้นผิวถนนประเทศไทยอ่ะ มันก็จะให้ความนิ่มนวลอ่ะ
คือลงแล้วมันไม่ ไม่สะเทือนแบบตึ๊ดๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ปกติกระบะส่วนใหญ่เนี่ยคือเวลาขับไป แล้วเวลาแบบ
แต่ถ้ารถเก่งอ่ะ
ลงหลุมลงแล้วเนี้ยมันดึกๆแบบจุกอ่ะเออมันจุกอ่ะ แต่อันนี้มันก็โอเคและอย่างมันเป็นตัวยกสูงด้วย แต่ความกระด้างมันก็ก็พอมีอยู่แหละ ก็ถือว่าเอาเรื่องแล้วนะ ไม่ใช่รถนะ ระยะทาง
ตอนแรกก็ว่าไม่ไกลนะ พอขากลับทำไมรู้สึกไกลจัง
เออ
ไม่ไกลเดี๋ยวก็ถึงแล้ว เดี๋ยวข้ามนี้ใช่ไหม
ข้ามไปก็เป็นแรงเตย
ข้ามไปก็เป็นเวสเกต
เดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ย จริงไม่เกอยู่ข้างหลัง
ข้ามไปเป็นยุทธยาเรียบร้อยดี
ข้ามไปก็เวสเกตแล้วก็บางใหญ่
หลง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า TOYOTA REVO สองจุดสี่ E Plus ปี สิบแปด คันนี้ครับผม ต้องบอกเลยว่าหล่อมากสำหรับท่านใดนะผมที่ใครอยากจะเป็นเจ้าของนะผมติดต่อเข้ามาได้ผมที่วิสารออโต้คาร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะผมบอกเลยดีกว่า ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมย้ำอีกทีดีกว่า ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ นะครับผม อ่าสำหรับราคาค่าตัวไม่แรงครับผมท่านใดอยากเป็นเจ้าของติดต่อได้เลยนะผมที่วิสารออโต้คาร์นะครับผม ที่สำคัญผมเน้นอีกทีคือ warranty ศูนย์เนี่ยยังเหลืออยู่นะครับผมสำหรับราคาค่าตัวนะผมอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับผม สำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะติดต่อนะครับผมได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับผมหรือว่าเพจ Facebook YouTube Channel ไลน์ TikTok นะครับผมติดต่อเข้ามาได้กันทุกช่องทางนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอกราบลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะผมบ๊ายบาย
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.